สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดวงพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ดวงพรจะพามาดูขั้นตอนการมุงหลังคา หลังคาสีแดง รูปทรงของศาลลักษณะเป็นทรงไทยจั่วเดียว จะเหมือนเหมือนกันทุกๆหลัง แต่อยู่ที่ขนาดและอยู่ที่ขนาดความกว้าง แล้วก็อยู่กับหลังคาสีแต่ละหลังคาจะไม่เหมือนกัน แต่รูปทรงลักษณะคล้ายๆกันทุกๆหลัง วันนี้จะพามาดูเรื่องกระเบื้องนะคะ วันนี้สีแดงสีที่ขายดีที่สุดในร้าน วันนี้ดวงพรจะพามาดูในเรื่องการหลังคาสีแดง เป็นกระเบื้อง กระเบื้องสีแดง ทุกคนนิยมใช้มาก เฉพาะร้านดวงพรที่ขายดีอันดับหนึ่งต้นๆเลยก็ว่าได้ที่ร้านดวงพรนะคะ วันนี้พามาดูเรื่องหลังคากระเบื้อง การมุงหลังคากระเบื้อง จะต่อจะเป็นการต่อนะคะ เป็นการตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ การต่อ การเจาะน็อต การมุงหลังคา ให้ชะโลสโลปลงมาเพื่อที่จะไม่ให้น้ำขังนองเวลาฝนตกลงมาบนหลังคาของตัวเรือนศาลหลังนี้มีขนาดอยู่ หกสิบ เซนหน้ากว้าง ความยาวอยู่ หนึ่งเมตรสองเซน ความสูงอยู่ สองเมตรกว่าๆรวมจั่วแล้วนะคะ ขนาดนี้เขาเรียกว่าขนาดรุ่นกลาง ขนาดกลาง สี่เสา มีระเบียงด้านข้าง เป็นขนาดฟัก ฝาประกลเป็นฟัก หน้าต่างเปิดปิดได้ ลายฉลุเป็นลายหยดน้ำใต้หลังคา ฉลุฉลุก็จะเป็นไม้สักทอง ส่วนตัวเรือนอย่างอื่นเป็นไม้เก่าหมดเลย ตัวนี้ก็จะมีไม้เต็งไทย ทั้งหลัง เสาสี่เสา เสากึ่งกลม เป็นไม้เต็งทั้งหลัง ทั้ง ทั้งสี่เสาเลย อันนี้หน้าต่างก็เปิดปิดได้ หลังนี้เราจะทำเป็นฟัก เป็นรูปฟัก วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ เอาเรื่องศาลตายาย ศาลเจ้าที่มาให้ดู มาให้ฟัง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ วันนี้ดวงพรต้องขอลาก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปทำงานต่อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดวงพรด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของดวงพร ขอบพระคุณทุกๆท่าน ขอบพระคุณมากๆค่ะ